สวัสดีเจ้า นี่สาวพรจะพามาชมสวนผักจ้า สวนผัก คุณยายฮู้กับคุณพี่ชมนครพนมจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณยายฮู้ ผักคืองามงามแท้นี่ ผักกาดหินนี่ กวางตุ้งด้วยเหรอ โอ้ งามงามงาม
พาฮอตน้ำมื้อนี้
ขายได้มื้อใดนี่
จัก
มื้อใดสิทำการขาย โอ้งามแล้วเนี่ย
เออ
ตัดละบ่โอ้
บ่บ่ทันได้ตัดเพราะว่าบ่ทันได้เป็นดอก ต้องรอดอกก่อน
งามงามนี่
รอดอก
ผักคุณยายฮู้นี่ ผักกวางตุ้ง รอให้ออกดอกเหลืองๆ
ออกดอกแล้ว
ออกเหลืองๆ ออกดอกเหลืองๆถึงจะโอ้บุกเบิกแล้วปะนี่ <laughs> บุกเบิกอีกแล้ว <laughs> คุณยายฮู้
อัน
ขยันจริงๆ
มาหมู่บ้านแล้ว ว่าสิมาเลิกอันพักออก อืมบ่เลิกวะ
ไปเมืองไทยสี่เดือนมายาย กลับไปเฮ็ดสวน
เออ
กลับมา
บ่ได้เออบ่ได้เข้าฮบจักเที่ย
กลับมา Iceland ก็มาเฮ็ดสวนต่ออีกจ้า มักหลาย
มักหลายมักสวนมัก
มักสวน มักเฮ็ดหลาย
มักแห้ง
มักเฮ็ด มักทำหลาย
บ่ได้นี่บ่ได้บ่ได้ว่าเฮ็ดอิหยังมีแต่เฮ็ดอยากเฮ็ดอย่างเดียว
<laughs> ขยันมากเลย
ความมันนะมันทำมันมัน อากาศดีกระดอเนาะ
อยู่เมืองไทยก็เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดสวน มาเมืองนอกก็มาเฮ็ดสวนอีกจ้า
ใส่ก็เฮ็ดบ่เข้าห่มเข้าตอนเที่ยงแล้วว่า
<laughs> อยู่นี่ใครมันบ่ฮ้อนเนาะเฮ็ดน่ะ
ฮะ
มันบ่ฮ้อน เหงื่อบ่ออก
เอออยู่นี่มันบ่ฮ้อนเนาะอยู่ไทยโอ้ยเหี่ยออกแล้ว
<laughs>
เหี่ยไหลสดๆเข้าห่ม
เฮ็ดเบิดมื้อก็บ่มีเหงื่อเด้ออยู่นี่น่ะ
เออเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดอยู่หมดมื้อก็บ่บ่มีเหี่ยรอให้มีเหี่ยก็บ่มี
ปลูก ปลูกยังบ่ทันเดือนเด้นี่ ยังว่าพอเดือนนี่งามแล้ว
เออยายว่าเป็นยายปลูกวันที่ ยี่สิบเจ็ดยายก็ไปหาหมออยู่บ่ทันได้ปลูกอยู่
เออ หากันยี่สิบห้ามื้อนี่
เออ
ยังบ่ครบเดือนนี่ งามเร็วๆนี่ รดน้ำซุมื้อเช้าแลงเช้าแลง <laughs> มื้อละสองเที่ยวอ่ะ
ฮะ
รดน้ำมื้อละสองเที่ยวอ่ะ
บ่แล้ว
แต่ว่ามาเช้ามาแลง
บ่มื้อเช้าก็ไปวัดนี่
บ่ หามื้อละเที่ยวบ่รดมื้อละเที่ยว
มื้อละเที่ย
มื้อละเที่ยวยังงามขนาดนี้เลยนี่
แต่ว่าแต่ว่าหดบ่ได้หดมื้อละเที่ยเด้บามื้อหนึงหดข้างนั้นมื้อหนึงหดข้างนี้นะ
เออ
มื้อวานมื้อวานนี่บ่ได้หดข้างนั้นอันนี้ก็เลยมาหด บ่ได้หดซุมื้อมันมันมันอยู่สองข้างนะมันก็เลยเมื่อยเจ้าของ
สิได้ขายแล้วนี่ อาทิตย์หน้าเนาะ
อืม
อาทิตย์หน้าก็ได้ขายนี่
ทางบ้านแล้วมันสิออกดอกให้เฮาบ่
ออก แป๊บเดียวเท่านั้น อาจสิบ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำ วันเสาร์นี่นะ
มื้อนี้มื้อนี้วันมื้อนี้วันพฤหัสโอ้มื้อนี้วันอังคาร
วันเสาร์นี่ก็ถอนไปขายเลย
อืม
<laughs>
ผู้ใดล่ะสิไปซื้อ
เอาเขาก็ซื้อหมดเลยยายผัก
มีคนซื้อบ่
นี่บ่อึดบ่อยาก คนปลูกแค่สองคนนี่ มีเจ้ากับยายส้มสองคนนี่ปลูก
โอ้เขาเอามาตอนนี้หยังได้น่าซื้อน่าน่า ส้มว่า เขาเอาเขามาสิขายเด้
โอ้ยอยู่พุ่นน่ะเขาเจ้าก็มี ขายทั้งพุ่นเนาะ บ่พอขายผักซ้ำนี่ ขายแป๊บเดียวเห็นบ่ฟิตก้าร้านอื่นเขามาทำ มื้อเดียวหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงยาย
เนาะ
อันนี้แห้งผักสดๆบ่ได้เหี่ยวบ่ได้
อืม
ซ้ำบ่ได้ดำเลยนี่
อืม
ผักเขียวๆสดๆ
โอ้ยลงขายได้บ่มีผู้ใดซื้อ
โน่ๆ ผักไอ้ ถั่วลันเตาก็งามขนาดนี้ งามบ่ล้ำบ่เหลืองาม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  ดอกเต็มต้นนี่ อาทิตย์ดอกๆนี่เป็นหมากหมดได้นี่ หมากมันหมดได้นี่ อันนี้ก็สวน คุณพี่ชมนครพนม แครอท อุ้ยชาวสวน
เมื่อกี้นี้ผักมา
ชาวสวนในที่บ่ได้อาชีพที่มักที่สุดบ่ อาชีพรักในอาชีพนี้ อยู่เมืองไทยก็เฮ็ดเฮ็ด จังค่อนชีวิต พี่ส้มก็หกสิบสองแล้วมันยังหูก็เจ็ดสิบแล้ว ยังบ่พอยังบ่ ยังบ่ปลดเกษียณ ยังปลูกอีกอยู่ปลูกได้อีกหลายปี <laughs> โอ้งามงาม
ยายแลนไปเบิ่งของยายโลด เอาอยู่บ่พักนี่เก็บ
นี่หวานใหม่จ้าหวานใหม่ ตอนนี้อากาศอุ่นๆ ผักก็จะเริ่มงาม เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสู้
<laughs> ชีวิตเมืองนอกนะจ้า ทำไร่ทำสวน เก็บเห็ด เก็บหอย เก็บปู เก็บทุกอย่าง
ๆเก็บทุกอย่าง
ที่มีให้เก็บ
ได้สิ
งามงามงามหมูผักกวางตุ้ง กำลังออกดอกงามๆจ้า ผักสลัดก็ได้
เอาไป
ผักสลัดก็งามงาม ให้มันขึ้นเหนียว
ยก
ถอนทิ่มน้ำ
ยกติ่มเรื่องบ่ได้
<laughs> ถอนทิ่มน้ำบ่นี่
อืม คนทิ่มลายเทื่อแล้ว
คือบ่แบ่งไปปลูกพุ่น
ปลูกก็คือปีกายนี่ล่ะ
อ๋อ ปลูกแล้วบ่ขึ้นว่ะ
ปลูก
ถ้าอยู่ในแปลงว่านนี่ขึ้น
เออ มันเหลือแต่ปีกายนี้นายพัก อยากได้พวกสลัดบ้านเฮานะคนเป็นต้น คือของโบนุนะมันบ่ขาย
บ่สั่งยายฮู้เอามา ชีวิตชาวสวนจ้าอยู่เมืองนอกเมืองประเทศ Iceland หน้าซัมเมอร์มาก็ปลูกผัก ปลูกผักเก็บเห็ดเก็บหอยเก็บปู
เปิดแล้วก็ปิดจ้า
เปิดปิดทุกวันจ้า ทำไปจนกว่าจะรวย
ปวดกลับบ้านเก่า
<laughs> ปลูกผักไป จนกว่าจะรวย นี่ผักหอมงามงามจ้าผักหอม ผักหอมชี ผักชีจีน งามงามงามร่ำเรือ จ้า ผักชีจีนจ้า งามงาม กางมุ้งปลูกผักกางมุ้ง กางมุ้งเพื่อให้มันอุ่นๆ ไม่ให้มันหนาว อุ้ยสะอ่อนแต่ถั่วลันเตาน่ะ ถั่วลันเตา งามมากเลยจ้า สะอ่อนใบมันสิออก เก็บมันบ่ทันพุ่นละนี่
นั่งเครื่องเดียวนี่ที่นั่งเครื่องเดียว
พากันขยันขยันสองยายนี่
อันนี้นี่
อ๋อ
อันอันนี้นี่ประกาศหินบ้านนอกเฮาบ้านนอกแถวบ้านข่อยเอิ้นประกาศประกาศตด
ยายสองยายขยันขยันเลย
โอ้ผักกาดตด
คือของเจ้ามันเป็นประกาศนี่ประกาศซอยมัน
ผักกาดซอย
มันบ่หิน
อันนี้ มาจากนครพนมจ้ะ อันนี้มาจากหนองบัวลำพูจ้า
บัวลำพู มา มาคนละจังหวัดมาพ้อกันตินครพนมสู้
มาคนละจังหวัดมาพ้อกันอยู่ไอซ์แลนด์ <laughs> มาปลูกผักน้ำกันจ้า
มา คนมาคนละจังหวัดมาถือกันปั๊บเลย
ผักกาดหิน ผักกาดหินว่าสัน
ผักกาดหินละอันนี้ ของข่อยผักกาดซอยอ่า
คือเป็นลำแบบนี้
เอาประกาศหินอยู่อยู่บ้านก็เก็บไปโดกไปขายนะ
มันมันนั่นเนี่ย
พอเห็นของไม่ใหญ่บัดแล้วเอามาค่ะคือต้น
คนละแนวคนละแนวเออคนละแนวของไม่ใหญ่นะมัน
ว่า
นี่
มันอยากใบหยิกจักหน่อย
นี่นี่
อันนี้มันจะออกเป็นผักคะน้าเหรอเด้นี่
ในผักกาดนี่นี่เด็ดไปสิละยาย
ลำมันนะ
เออ
เด็ดสิว่านไปซื้ออยู่สวนโดนนะว่านไปซื้อบัดเด็ดขายอยู่หมดปีเด็ดในออนป้องยอดขึ้นมาขายหมดปี
เออ เออเออเออ แล้วก็ปรุงใหม่แม่นอยู่อยู่ไทยเฮา อยู่นี่บ่ได้แล้วอยู่นี่ต้องเอาออกหมดแล้วก็ได้
คนคนคนเอามีดตัดมันสิ
งามขนาดจ้างามงาม
มันสิกินบ่ได้ ไปขั้นส้มมันสินั่นนะยาย
มันแก่มันสิงั้นต้องเอาอ่อนๆ
ต้องเด็ดเด็ดเอา
อืมอืม มันอันมันมันเกิดง่ายกว่าของบ่ของเจ้าของข่อยมันคือเกิดยากแท้
เกิดง่ายเลยค่อยว่า
เออของยายยายยายเอามาบ่ได้เฮาอย่ามาหว่านมันบ่ขึ้นน่าส้มว่าเอาไปหว่านก็บ่ขึ้น
อาทิตย์หนึ่งแล้วข่อยหันยังบ่ขึ้นหันของเจ้าให้หัน
นั่นแล้ว มันคือบ่ขึ้น
รักแล้วอันนี้ข่อยกล้าส่งมือหนึ่ง
นั่นแล้วผักผักข่อยมันเป็นหยังคือขึ้นยากแท้
เก็บใส่ถุงแล้วเนาะบ่ต้องเป็นหัวเป็นหางก็ได้เนาะ
มาเลยเก็บมาเลยจ้าเก็บมาเลย
ข่อยไปขั้นข่อยก็บ่กินลูกก็บ่กิน
เก็บไปคั้นส้ม
ขั้นขั้นขายก็ได้ขายอยู่
ส้มส้มเทิงลำมันน่ะมันจั่งหยำแซ่บ
ขึ้นจากหน้านาหน้าสวนแล้วจ้า จังมันพากันมายัง มาเมืองนอกเมืองนามาเฮ็ดสวน
โอ้ยอยู่ไสเฮ็ดเก่าเฮ็ดอยู่สวน เมืองนอกก็เฮ็ดนี่คือเก่าเฮ็ด
ไปไปทางนี้รถอยู่ทางนี้ สิไกลแน่มื้อนี้ทางนี้
อยู่เมืองนอกก็กินขนมนี่ละนี่เอ้นู่นี่ละนี่
รถเบนซ์ยาย
รถกระบะรถกระบะ
<laughs>
คนที่ไปซอยอยู่ ถอยกระบะ
ซื้อคนละคันน่ะ
ได้เขาใส่ทุนมากนี่ก็ ใส่ถุงซัก ค่อยก็ที่ไปถอยเฮือนล่ะ
ขึ้นจากหน้านาแล้วจ้า
เกียร์เกียร์ได้ประโยชน์ได้อยู่เด้อ ยามอยู่ไทยกันแนวนี้แหละยามบะเลงกัน ขึ้นจากหน้ากันย่างรอบถนนเมื่อแล้กันได้ฝ่ายเป็นสาว
ทุ่มหนึ่งแล้วนี่
หน้าขาวจั๊ว
ทุ่มหนึ่งพระอาทิตย์ยังอยู่นู่น
เป็นสาวเรียนเป็นตาเนาะ อืม
อากาศดีเวอร์เลย ผู้เฒ่าเจ็ดสิบเอ็ดย่างหันกันน่ะ <laughs> ย่างหันกว่าหมู่เลยพอเลี้ยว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 ไป
อยู่เฮือนบ่มีเวลาพัก
<laughs> รถคว่ำรถคว่ำ <laughs>
แก่ลงกันแก่ลงเลยเนาะ
โอ้ยอยากได้บ้านนั้นนี่จากหลังเฮืออันรถอันนี้จากหลังเลย